วิธีหาคอนเทนต์ในตัวคุณ คอนเทนต์ก็คือเนื้อหาเรื่องราวต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่เราจะสื่อสารสิ่งนี้ไปยังกลุ่มเป้าหมาย ให้เข้าใจตรงกับที่เราต้องการจะสื่อสาร ผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ โดยใช้ในรูปแบบของไลฟ์คลิป บทความพอดแคสต์ audiobook มานี้นะคะสมมติเป็นผู้ส่งสาร ตรงนี้เป็นผู้รับสาร ตรงนี้ก็คือคุณเป็นผู้ส่งสาร ตรงนี้คือผู้รับสารกลุ่มเป้าหมาย ถ้าจะเอาอธิบายแบบว่าง่ายๆ ก็คือว่าคอนเทนต์นี่คือเป็นสารอย่างหนึ่ง สารตัวนี้เราเปรียบเทียบได้ว่าเป็นคลิป เป็นไลฟ์ เป็นบทความ เป็นคำคม เป็นพอดแคสต์ เป็น audiobook เป็นนิทาน เป็นเพลง เป็นโปสเตอร์ พวกนี้ใช่หมดที่เขาเรียกว่าเป็นสาร หรือว่าเนื้อหาที่เราต้องการส่งผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียไปยังกลุ่มเป้าหมาย กลับมาดูเรื่องคอนเทนต์ เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนเวลาทำคอนเทนต์มา มันดูง่ายมากๆ แต่พอกลับมาดูที่ตัวฉันทำคอนเทนต์แต่ละที มันช่างแบบว่ายากเย็นแสนเข็ญครูจะบอกนะว่ามันไม่ใช่คุณไม่เก่ง มันไม่ใช่คุณไม่มีความสามารถเลยนะ แต่เป็นเพราะว่าคุณยังไม่รู้ สี่ ข้อนี้ ข้อแรกเวลาว่างคุณชอบทำอะไร อย่างเช่นอ่านหนังสือ ดูหนัง ฟังเพลง ปลูกต้นไม้ แล้วก็มีอื่นๆอีกเยอะเลย เพราะเวลาว่างมันเป็นตัวเราเองที่สุดแล้ว คราวนี้เราจะเอาตัวนี้มาทำเป็นคอนเทนต์ได้ยังไง คุณต้องรู้ก่อนนะว่าลูกค้าตัดสินใจซื้อด้วยเหตุผลสองอย่างเท่านั้น ก็คือว่าหนีความทุกข์กับเพิ่มความสุข พอเรารู้แล้วว่าลูกค้าตัดสินใจซื้อด้วยเหตุผลสองเหตุผลนี้ แล้วเราก็ต้องมาดูนะคะว่าคอนเทนต์ที่ทำเงิน มันจะมีคอนเทนต์หลักๆอยู่สามคอนเทนต์และคนยอมจ่ายให้อย่างแน่นอน ซึ่งก็คือเรื่องของหน้าที่การงาน สุขภาพ ความสัมพันธ์ เราจะมาเชื่อมโยงกับเวลาว่างที่คุณชอบได้ยังไง หัวข้ออะไรบ้างที่มันจะ impact กับคน และทำให้คนเข้ามาฟังได้ โดยที่หัวข้อนั้นมันจะหนีความทุกข์หรือว่าเพิ่มความสุข เช่นนะ ห้า วิธีมีรายได้เพิ่มจากการนวดแผนโบราณ ก็คือตอบโจทย์เรื่องของหน้าที่การงาน เขาอยากจะมีรายได้เพิ่ม ประจวบกับเขารู้แล้วว่าเวลาว่างเขาส่วนใหญ่คือชอบการนวดแผนโบราณ อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งคอนเทนต์นะ ข้อสอง คุณทำอะไรและมีความสุขสนุก เวลาที่คุณสนุกคุณจะมีความสุข และคุณก็จะอยู่กับมันได้ทั้งวี่ทั้งวันเลย อย่างเช่น ชอบเล่นกับสุนัขตกแต่งบ้าน ลองอาหารใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งการอ่านหนังสือไปเที่ยวต่างประเทศ ตัวอย่างของการไปเที่ยวต่างประเทศ วิธีขอเชงเก้นวีซ่าแบบง่ายและได้ผลไวที่สุด ตรงนี้มันตอบโจทย์อะไรได้บ้างก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะว่าบางทีเราอาจจะไปเที่ยว อาจจะอยากไปกระชับความสัมพันธ์กับคู่รัก และเป็นการเพิ่มความสุข คุณเห็นหรือยังคะว่าเราสามารถดึงมาทำคอนเทนต์ได้ยังไง ข้อที่สาม คนอื่นชื่นชมคุณว่าอย่างไร เวลาที่เราอยู่กับตัวเราเองบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวเท่ากับเวลาที่คนอื่นมองเราเข้ามา แล้วคนอื่นก็พูดแบบถี่ๆซ้ำๆย้ำๆเรื่องนั้นสมมตินะ อย่างเช่นว่าคุณทำอาหารได้อร่อยมากๆ อยากให้ทำให้ทานจังเลย หรือว่าคุณทำไลฟ์ได้สวยมากๆ ฉันชอบภาพคุณจังเลยแบบว่าช่างสวยละมุน เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่เราเล่นได้เยอะมาก เพราะทั้งหมดมันเกี่ยวข้องกับตัวเรา คราวนี้คุณจะมาโยงกับแกนยังไง อย่างเช่นว่าครูคีโอถูกชมว่าเป็นคนที่ทำคลิปได้สวยพรีเมียมมากๆ เราอาจจะทำคอนเทนต์สอนว่า ห้า เคล็ดลับทำคลิปให้ปังและดังไว และคนยอมจ่ายได้เร็วที่สุด ตัวคอนเทนต์นี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความร่ำรวย เพราะว่าเราอยากร่ำรวยมีเงิน ข้อที่สี่ คุณต้องสร้างมันขึ้นมา ไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ใครมาบอกว่าคุณเก่งเรื่องไหน คุณมีดีเรื่องอะไร แต่คุณสร้างมันขึ้นมาเลย เพราะว่ามนุษย์เราเกิดมาเพื่อสร้างสิ่งหนึ่งอยู่แล้ว ถ้าไม่มีใครมาบอกว่าคุณเก่งเรื่องนี้ คุณแต่งตั้งตัวเองเลย ฉันเก่งเรื่องนี้ ถ้าคุณบอกว่าคุณชอบทำอาหาร คุณก็ตั้งตนมาเลยว่าฉันเก่งเรื่องทำอาหาร ฝีมือฉันสุดยอดเป็นที่สุดแล้ว ไม่มีใครมาเทียมทัดได้ และคุณก็ทำคอนเทนต์ที่มันเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร หรือว่าคุณชอบอ่านหนังสือ คุณก็ตั้งตัวมาเลยว่าฉันเป็นนักอ่านตัวยงที่สามารถอ่านแล้วให้คำแนะนำคนได้ ให้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณก็ทำคอนเทนต์เพื่อไปตอบโจทย์เขาเลยว่าคอนเทนต์พวกนี้มันหนีความทุกข์หรือว่าเพิ่มความสุขยังไง แล้วก็ไปจับกลุ่มตลาดในความร่ำรวยสุขภาพและความสัมพันธ์